แค่นี้จ้า เดี๋ยวขอกินต่อเด้อยังไม่อิ่มหรอก ก่อน ขยี้ก่อนขยี้ก่อนนะ
ขยี้ขยี้ขยี้
พัดลมแม่ไม่ดับอ่ะ
คือเด้อ ขนาดอ้าวใครมาข้างหลัง
หลานหลานนำหลานนำ
อืม อืมอืม อืม ก่อน ขยี้ก่อนขยี้ก่อนนะ
ขยี้ขยี้
พัดลมแม่ไม่ดับอ่ะ
หอมเนาะอยากกินบัก อยากอยากจ้ะแต่ว่าทำไมมันเข้าเพิ่งเข้าบ้านเนาะ กำลังเข้าบ้านพอดี มีฟันหยำเนาะเจ้าเลย ไม่มีฟันเนาะก็จะหยำเดี๋ยววะ มันหยาบไง เอามาขยี้ขยี้มีลูกชิ้น
เยี่ยมมากคุณยาย
หมูยอแต่ยาเจ้ามากินหมูยอลูกชิ้นไม่ค่อยชอบ
มาเพื่อนๆข้าวด้วยกันจ้าขอบคุณมากๆค่ะที่ช่องเรา
ได้จะชอบกินเห็ดขม ขอใช้มือ ผักจ้ะสอนสอนผัก
ก็จุด
อุ้ยผักขา จะอม หอมเนาะอยากกินบัก อยากอยากจ้ะแต่ว่าทำไมมัน มีลูกชิ้น
เยี่ยมมากคุณยาย
หมูยอแต่ยาเจ้ามากินหมูยอลูกชิ้นไม่ค่อยชอบ
มาเพื่อนๆข้าวด้วยกันจ้าขอบคุณมากๆค่ะที่ช่องเรา
ได้จะชอบกินเห็ดขม ขอใช้มือก่อน ขยี้ก่อนขยี้ก่อนนะ
ขยี้ขยี้
พัดลมแม่ไม่ดับอ่ะ
ก่อน ขยี้ก่อนขยี้ก่อนนะ
ขยี้ขยี้
พัดลมแม่ไม่ดับอ่ะ
คือเด้อ ขนาดอ้าวใครมาข้างหลัง
หลานหลานนำหลานนำ
อืม อืมอืม อืม แค่นี้จ้า เดี๋ยวขอกินต่อเด้อยังไม่อิ่มหรอก
ข้าวด้วยกันเด้
สวัสดีจ้า
อ คุณยาย
มาเด้อมื้อนี้มากินข้าวกับยายแจ๋ว
คุณยายถ่ายคลิปด้วยนะเพื่อนๆ creator
ตำส้มเห็ดขมจ้าของชอบของมัก
creator สูงวัย
เข้าเพิ่งเข้าบ้านเนาะ กำลังเข้าบ้านพอดี อืม อืม มีคนอยู่ข้างหลังด้วยเนาะ มาเจ้ามาเข้าเที่ยงได้เจ้าจังสี่คุณมือ ผักจ้ะสอนสอนผัก
พัดก็จูดอ่ะ
อุ้ยผักกา จะอม เรียบร้อย
จับที่หัวแล้วก็จับที่เหล็กจับที่หัวแล้วก็จับที่
เขาเที่ยงรอบบ่าย
จับ
รอบบ่ายเพิ่งเที่ยงเนาะ
จับที่หัวแล้วก็จับที่เหล็กจับที่หัวแล้วก็จับที่
เขาเที่ยงรอบบ่าย
จับ
รอบบ่ายเพิ่งเที่ยงเนาะเม็ดก็มีแล้วเนี่ย น้ำผักก็ข้ามคนคืออยากอยากผักใช่ปะ แค่มาบ่ปะ ใหญ่เนาะ
มี เอฟ ซี ด้วย
อ่ะ มันตุ่มชอบน้ำไม่ไหลเนาะ
อ้ำ
มันมีน้ำไม่ไหลมันจะค่อยลองเขาเจ็บเจ็บ แซ่บแห้ง มันตุ่มชอบน้ำไม่ไหลเนาะ
อ้ำ
มันมีน้ำไม่ไหลมันจะค่อยลองเขาเจ็บเจ็บ มันตุ่มชอบน้ำไม่ไหลเนาะ
อ้ำ
มันมีน้ำไม่ไหลมันจะค่อยลองเขาเจ็บเจ็บ มันมีแถวยำคนเดียว มีลูกชิ้น
เยี่ยมมากคุณยาย
หมูยอแต่ย่าเจ้ามากินหมูยอลูกชิ้นไม่ค่อยชอบ
มาเพื่อนๆข้าวด้วยกันจ้าขอบคุณมากๆค่ะที่ช่องเรา
ได้ฉันชอบกินเห็ดขม ขอใช้มือ เรียบร้อย เข้าเพิ่งเข้าบ้านเนาะ กำลังเข้าบ้านพอดี อ่ะ
มาตีกัน
ผักกาดหอมมันจะของน่ากินนะเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสโอกาสยำว่ายำจะลองเบิ่งว่าหาดิยำได้ ชอบผักเผ็ด ผักจ้ะสอนสอนผัก
พัดก็จูดอ่ะ
อุ้ยผักกา จะอม นี่เขาแย่งตาไล่พี่น้อง เผ็ดขม
เราจังเลย
ตำตุ่มชอบน้ำไม่ไหลเนาะ
อ้ำ
มันมีน้ำไม่ไหลมันจะค่อยลองเขาเจ็บเจ็บ
จับที่หัวแล้วก็จับที่ไหล่จับที่หัวแล้วก็จับที่ไหล่
เขาเที่ยงรอบบ่าย
ตูดจับหัว
รอบบ่ายเพิ่งเที่ยงเนาะ
จับไหล่จับไป
ข้าวด้วยกัน
สวัสดีจ้า มาเด้อมื้อนี้มากินข้าวกับยายแจ๋ว
ถ่ายคลิปด้วยนะเพื่อนๆ creator
ตำส้มเห็ดขมจ้าของชอบของมามีฟันหย่ำเนาะยายแจ๋วเลย
creator สูงวัย
ไม่มีฟันเนาะก็จะหย่ำเด้อวะ มันหยาบนะ เอามาขยี้ขยี้ แค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวขอกินต่อเด้อยังไม่อิ่มหรอก
จับที่หัวแล้วก็จับที่ไหล่จับที่หัวแล้วก็จับที่ไหล่
เขาเที่ยงรอบบ่าย
ตูด จับหัว
รอบบ่ายเพิ่งเที่ยงเนาะ
จับไหล่จับไป
ข้าวด้วยกัน
สวัสดีจ้า มาเด้อมื้อนี้มากินข้าวกับยายแจ๋ว
ถ่ายคลิปด้วยนะเพื่อนๆ creator
ตำส้มเห็ดขมจ้าของชอบของมา
creator สูงวัย
เม็ดก็มีแล้วเนี่ย น้ำผัดก็ข้ามคนคืออยากอยากผัดใช่ปะ อืมแถวไหนบ่ปะ ใหญ่เนี้ยอืม
มี เอฟ ซี ด้วย
อืม อืม มีคนอยู่ข้างหลังด้วยเนาะ มาเจ้ามาเข้าเที่ยงได้เจ้าจังสี่คุณมือ
ข้าวด้วยกัน
สวัสดีจ้า มาเด้อมื้อนี้มากินข้าวกับยายแจ๋ว
ถ่ายคลิปด้วยนะเพื่อนๆ creator
ตำส้มเห็ดขมจ้าของชอบของมาเม็ดก็มีแล้วเนี่ย
creator สูงวัย
น้ำผัดก็ข้ามคนคืออยากอยากผัดใช่ปะ อืมแถวไหนบ่ปะ ใหญ่เนี้ย
มี เอฟ ซี ด้วย
มีลูกชิ้น
เยี่ยมมากคุณยาย
หมูยอแต่ยายแจ๋วไม่กินหมูยอลูกชิ้นไม่ค่อยชอบ
มาเพื่อนๆข้าวด้วยกันจ้าขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ฉันชอบกินเห็ดขม ขอใช้มือ ตำตุ่มชอบน้ำไม่ไหลเนาะ
เราจังเลย อ้ำ
มันมีน้ำไม่ไหลมันจะค่อยลองเขา เจ็บเจ็บเข้าเพิ่งเข้าบ้านเนาะ กำลังเข้าบ้านไม่ดี ก่อน ใจเย็นก่อนขยี้ก่อนเนาะ
ขยีขยีขยี
ทำพัดลมแม่ไม่ดับอ่ะ
เข้าเพิ่งเข้าบ้านเนาะ กำลังเข้าบ้านไม่ดี
มาตีกัน
ประกาศหอม เจ้าของน่ากินนะเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสได้โอกาสยำบ่ยำจะลองเบิ่งว่าหาได้ยำได้ ชอบผักเผ็ด
ปรุงไปด้วยจ้า แซ่บ
ได้เยอะอย่างไปเนาะ
ปิด ปิดพัดลมค่อยหรือเปล่าร้อน
พอแล้ว
จับที่หัวแล้วก็จับที่ไหล่จับที่หัวแล้วก็จับที่ไหล่
เขาเที่ยงรอบบ่าย
ตูดจับหัว
รอบบ่ายก็เที่ยงเนาะ
จับไหล่จับไป
มันมีแถวยำปะเที่ยว มีลูกชิ้น
เยี่ยมมากคุณยาย
หมูยอแต่ยายเจ้าไม่กินหมูยอลูกชิ้นไม่ค่อยชอบ
มาเพื่อนๆข้าวด้วยกันจ้าขอบคุณมากๆค่ะที่ช่องเรา
ได้ฉันชอบกินเห็ดขม ขอใช้มือ แค่นี้จ้า